วันนี้เป็นวันที่แต่วันแรมห้าค่ำ <coughs> เดือนหกก็ เมื่อเช้าตื่นมาก็เลย คือจริงๆเมื่อวานนี้ฝัน ฝันเห็นดอกองค์พระนารายณ์ น่าจะเป็นองค์พระนารายณ์นะ หรือพระพรหมไม่รู้หลายกรมากเลย สวยมาก เป็น เป็นแสงอัญมณีแบบสวยเลยอะแบบ คือเหมือนเพชรก็เพชรทองก็ทอง สีเขียวก็มรกตแบบปิ๊งเข้าตาเลยอะเป็นภาพฝันครั้งแรกในชีวิตที่เป็นสี เป็นอัญมณีจริงๆ เป็นเครื่องทรงที่สวยงามมาก แล้วก็พอถัดมาก็จะเห็นเป็นเหมือนผู้หญิงไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนองค์พระแม่อุมาเป็นเป็นเทพผู้หญิงก็มีหลายกรเหมือนกัน ทรงเครื่องเต็มสวยมาก แล้วองค์ที่สามก็จะเห็นองค์พระพิฆเนศเป็นองค์ทรงยืน แล้วก็ตื่น ในฝันแบบดีใจมากเลยแบบตะโกนดังลั่นเลยแล้วเหมือนกับ น่าจะมีเพื่อนอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ยินสิ่งที่เราตะโกนแล้วโอ๊ยสวยหันไปดูหันไปดูไม่มีใครหันเลย เออเราเห็นอยู่คนเดียวอ่ะ สวยมาก แล้วมันก็มาต่อเนื่องกันกับเมื่อเช้าพอตื่นมาแล้วก็เหมือนกับแบบ ทำไมวันนี้มีความรู้สึกแบบ อยากไหว้ครูก็ไม่รู้ทั้งที่เมื่อวานตอนเย็นเหมือนแบบตัวนี้ต้องออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่เมื่อเช้าตื่นมาแบบอยากไหว้ครู ก็เลยลงไปส่งน้องเสร็จก็ อืมเก็บดอกไม้สามสีบอกให้เก็บดอกไม้สามสีก็ได้ดอกเข็มสีชมพูสีส้มแล้วก็ได้ดอกดอกพุดมาก็ได้สามสีแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับเอาภาพอะภาพวาดอะ ที่มีโอเคเกี่ยวเนื่องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วมามาจัดเรียงแล้วก็เมื่อวานนี้ซ่อมภาพคือเติมภาพของตอนที่มีความรู้สึกเหมือนกับ องค์รัชกาลที่เก้าท่านมาสอนวิธีการวาดการใช้ชีวิตยังไงแบบให้มีความละเอียดรอบคอบยังไงเป็นภาพแรกที่วาดมุมเดียวก็ประมาณแปดชั่วโมงมุมเล็กๆเอง แล้วก็ภาพนั้นมามาทำเป็น Art and Craft ก็คือใส่เพิ่มตัว glitter ก็คือตัว อะไรนะกากเพชรอะเพิ่มเข้าไปแล้วก็เติมสีเติมอะไรที่แบบมันมันดูซีดดูอะไรไปก็เลยแต่งภาพเสร็จ แล้วก็ภาพนี้ขึ้น ขึ้นเสร็จแล้วก็เหมือนกับไปดึงภาพ ภาพที่หล่นมาทุกวันนะบนหัวนอนเอามาด้วยแล้วก็ คิดถึงเผอิญว่าน้องอีกคนนึงอ่ะเขาวาดองค์พระพิฆเนศองค์ยืนไว้ให้เป็นเป็นลายเส้น ก็เอามาไหว้บูชาเหมือนในฝันมากเลย แล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็เป็นภาพอื่นๆ เราก็เลยตั้งโต๊ะคราวนี้เราก็มีความรู้สึกเราอยากไหว้ด้วยข้าวไงวันนี้มีข้าวสวยเนาะข้าวหุงเสร็จข้าวหนึ่งถ้วยไข่ไม่ได้ต้มก็เป็นไข่ดิบ แล้วก็หัวหอมกระเทียมแล้วก็ข้าวสวยแล้วก็น้ำแล้วก็ไปหยิบธูปคือธูปเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ ไม่ค่อยเอ่อนับอยู่แล้วคือแล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรและจะต้องไหว้กี่ดอกก็หยิบได้เท่าไหร่ก็จะเท่านั้นหยิบได้สามสิบสามดอก ก็ไปนึกอะไรก็ไหว้ แล้วก็เปิดเพลงใน YouTube เหมือนเดิมก็พิมพ์แค่คำว่าเพลงไหว้ครู ก็คือมาเป็นเพลงระนาดอะไรก็แล้วแต่จน ให้ตัวเองต้องลงไปนั่งกับพื้นน่ะเหมือนกับไปนั่งในระนาบเดียวกันกับกับครูบาอาจารย์แล้วก็นึกถึงครูบานึกถึงครูบาอาจารย์มากเลย แล้วมันก็มีคำคำว่าครุภายในหรือว่าครุคาจารย์น่ะเป็นครูที่สอนเราในด้านด้านในในตัวเราอะ inner จิตใจเราอะก็เผอิญว่าพอนั่งสมาธิไปได้สักพักก็จะมีเพลงเป็นเหมือนคำโบราณเขาเรียกเพลงแหล่หรือแบบเป็นคำกลอนที่คล้องจองกันน่ะ เออประมาณว่าอัญเชิญอัญเชิญครูบาอาจารย์อันได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาประดิษฐานอยู่บนเนี่ยบนบนบนผมเราเนี่ยบนบนกระหม่อมเรา องค์ที่หนึ่ง บ่าด้านซ้ายก็เป็นพระพรหมพระพรหมอยู่บ่าด้านซ้ายพระนารายณ์อยู่บ่าด้านขวา องค์พญานาคราชเป็นสร้อยสังวาล พระแม่คงคาเปรียบเสมือนน้ำลาย พระพายเปรียบเสมือนลมปากที่พูดออกไปแล้วแบบว่ามีความแบบ มีคนเชื่อถือ แล้วก็พระกาฬให้อยู่ในกล่องดวงใจ ตอนแรกก็ไม่ได้นับอะไรตอนนั่งสมาธิไปก็ก็ฟังอ่ะเนาะแล้วก็แบบเออนึกตามว่าเออโอเคนะนี่คือครูบาอาจารย์ที่ท่านมาสั่งสอนวิชาเราภายในจิตในวิญญาณในความสามารถที่วาดภาพได้ก็ขอบคุณท่านอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ ก็ไม่ได้นึกอะไรเสร็จเราก็นั่งสมาธิต่อสักพักก็มา สวดมนต์ต่อ พอสวดมนต์ต่อก็ เป็นเพลงระนาดอีกอะแล้วก็มือก็ไปกระเด้งโดนก็เลย มานั่งฟังอีกทีหนึ่งก็เลยนึกถึงท่านครูบาอาจารย์ว่าอ๋อ ความที่ท่านมาประสาทวิชาให้เรามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นด้านสมาธิ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่า ในจิตหนึ่งก็บอกว่าต้องรักษาศีลห้านะอย่าให้ผิดอย่าให้อย่าให้ต้องอย่าให้ผิดเลย ไป มันก็เปรียบเสมือนถ้าคนเขาเรียกกันเหมือนรับขันธ์ห้านั่นแหละแต่ของเราเนี่ยมันเป็นการ ไหว้ครูบาอาจารย์จำเอาไว้นะว่าวันนี้วันวันที่เท่าไหร่ไปเปิดดูเอาให้เป็น เป็นเดือนไทยก็เป็นตรงกับ แรมห้าค่ำทุกเดือนจะต้องไหว้ครูแล้วก็ไหว้ด้วยธูปสามสิบสามดอก เราก็เอ๊ะมานั่งวิเคราะห์สามสิบสามมันคือเลขอะไร สามแรกมันคือไหว้พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามที่สองก็คือไหว้พ่อไหว้แม่แล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์มันก็เลยเป็นสามสิบสามดอกรวมกันเป็นหก หกก็คือเลขของศาสตร์และศิลป์แล้วก็ความสุขความสมอุดมสมบูรณ์ ก็ ก็ได้วันเนี้ยได้ได้การไหว้ ครูบาอาจารย์ที่ดูแล สิ่งที่เรามองไม่เห็นข้างใน ส่วนข้างนอกครูบาอาจารย์ที่เราต้องร่ำเรียนวิชาต่างๆไม่ว่าจะดัก จากใน Google จากที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมอนุบาลมัธยมหรือว่ามหาลัยอันนั้นคือครูบาอาจารย์ข้างนอกหรือแม้แต่การไปทำงานแล้วมีคนสอนเราก็เป็นครูบาอาจารย์ นั่นคือตัวเป็นๆไงแต่อันนี้เป็นเปรียบเสมือนองค์เทพองค์พรหมองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สอนเราด้านข้างในทั้งจิตวิญญาณทั้งความสามารถพิเศษการมาสอนให้ระลึกรู้สติสัมปชัญญะ ดึงศักยภาพของพรสวรรค์ออกมาอันนี้เราต้องเราต้อง เราต้องสักการะท่านจริงๆเพราะว่า อืมเราได้มา โดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่าต้องไหว้ใครก็นึกถึงท่านครูทางสายศิลป์ทั้งหลายเช่นท่านสุนทรภู่เอ่ย ท่านอาจารย์ศิลป์พิลศรี หรือต่างชาติก็เป็นเอ่อชื่ออะไรปีกาซัสเอ่ย ใครอีกนะ โมเน่เหรอไมเคิลแองเจโลเหรออะไรที่เป็นนักศิลปินนะไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่ แล้วก็ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีอาจารย์ศิลปะทั้งหลายอ่ะ ก็ระลึกถึงท่านเท่าที่เรารู้จักชื่อได้ เพราะว่า เราไม่ได้ครอบครัวเราก็ไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไรยังไงหรือเปล่า นะที่สำคัญก็นึกถึงคุณครูรัตดาวันที่เคยสอนเรารำนาฏศิลป์นึกถึงอาจารย์ จำชื่อท่านไม่ได้แต่ท่านเคยสอนศิลปะตอนม สี่ พอเรียนอยู่ปีนึง นึกถึงอาจารย์พิมพาที่สอนภาษาฝรั่งเศสก็เป็นศิลปะเหมือนกันศิลปะด้านภาษา แล้วก็คุณครูต่างๆที่เรายังรำลึกถึงที่โฮลี่ก็มีหลายท่านมีคุณครูนิวัฒน์มีซิสเตอร์มีคุณครูสุชาดา มีมิสนิมฟามีมิส เอ่ออาเลต้าหรือเปล่า มิสโลอะไรอย่างเงี้ยก็จะนึกถึง แล้วก็อาจารย์จงดี คุณครูสอนเลขนะน่าจะเป็นคุณครูกาญจนาคนนี้เป็นคนที่มาจุดประกายในการให้ชอบเลขเลยนะ เนี่ย แล้วก็อาทิตย์ สอนภาษาอังกฤษแล้วก็พี่ๆลุงป้านาอาแบบขอบคุณทุกคนเลยอะขอบคุณครูบาอาจารย์มากวันนี้เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ ได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ตั้งแต่เล็กจนโตและที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นครูคนแรกของเราอยู่แล้วหรือว่าผู้ที่เลี้ยงดูเราเรามาไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพี่น้องต่างๆการระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ทั้งคุณครูที่มีชีวิตตัวเป็นๆอย่างที่บอกกับคุณครูภายในเนี่ยเราจะ เอ่อละเลยไปไม่ได้เลยมันเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีและ ความเมตตาต่อท่านทั้งหลายที่มีต่อเราในการได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตเพราะว่าชีวิตมันคือการเรียนรู้ในทุกๆวันเพราะฉะนั้นเราก็จะ เอ่อต้องระลึกถึงคนที่มาสอนให้เราเรียนรู้ในชีวิตเสมอนั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนให้เรามีสติท่านสอนให้เรา พิจารณา ในหลักธรรมการใช้ชีวิตการมองดูว่าถ้ามันสุขกับทุกข์แล้วมันต้องยังไงต่อ โอ้ยหาไม่หยุดเลยอ่ะก็เมื่อวาน เมื่อวานก็เหมือนกับโดนดึงสภาวะของคุณมิเชลไปนิดนึงเหมือนกัน เหมือนเขาก็คงจะ คิดมากหรืออะไรเราไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเรา เราโดนดึงไปเยอะมาก เราก็เลยกว่าจะดึงขึ้นมาก็ประมาณสามสี่ สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มได้เหมือนกัน เมื่อวานเขาก็คงจะคิดเยอะ แต่ว่าอย่างไรเสียเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่รู้เขาอาจจะไปแล้วเลยก็ได้ รอบนี้เราก็ไม่ได้ ถามว่าคาดหวังมันก็มีความคาดหวัง ความรักยังมีอยู่ ความคาดหวัง ความเป็นห่วงเขายังมีอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าต้องยอมรับความจริงว่า เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ เอ่อ ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้า จะต้อง จะต้องเจอเจอกับผู้คนอีกมากมาย งานการที่ต้องรับผิดชอบอีกก็ล้นเหลือ ภาระต่างๆที่ยังติดค้าง ถ้า เอ่อ ในส่วนของคดีความเอ่ย ในส่วนของหนี้สินต่างๆเอ่ย ความเดือดร้อนของผู้คนรอบข้าง ที่เราไปทำให้เขาต้องมาเดือดร้อนเพราะเราเอ่ย หลายๆคนหลายๆอย่างเราก็ต้องไปตามแก้ไข ในสภาวะที่ การเงิน เอ่อ พระคลังจะออกมาเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้ได้ แต่ว่าเหมือนสัญญาณก็มา แต่เราก็ไม่ได้ไป อยากจะไปยึดติดมาก แต่ถ้ามันไม่มาในคดีความเดือนหน้า ก็ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไง ถามว่า เอ่อ รอแบบใจนิ่งๆได้ไหม มัน มันก็ต้องอดทนนะเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้รับมัน มันใหญ่และเราเองเราก็มั่นใจเต็มร้อยแล้วว่าเรา จะประคองทั้งสภาวะจิตใจ ร่างกาย ความเป็นมีวุฒิภาวะที่มากขึ้น การตัดสินใจที่ดีขึ้น การทำงานเป็นทีมกับองค์กรที่ใหญ่มาก การรับสนองพระราชโองการ ซึ่ง เอ่อ มันไม่เคยทำมาเลยในชีวิต จะต้องทำยังไง ถึงแม้จะรับพระราชโองการจากเบื้องบน อันนั้นนะเราสื่อกับจิต เราพูดได้ แต่ว่าถ้าทำเป็นขบวนการของการเป็น เอ่อ พิธีรีตองเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะ เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ถามว่ากังวลใจไหม ตอนนี้ไม่มีความกังวลและ ค่อนข้างมีความพร้อมสมบูรณ์ แล้วก็ เอ่อ มีการพัฒนาทั้งการยอมรับ การปรับตัว การพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การที่จะ เอ่อ เรียนรู้กับการอยู่กับสังคมด้วยความรักและเมตตา ถึงแม้ว่าจะต้องเจอท่านผู้ใหญ่อย่างไร กับความรู้สึกที่มันลบๆแย่ๆเมื่อก่อนว่าโอ๊ยคนนี้โกงกินบ้านเมืองคนนั้นไม่ดี เราจะไม่มีการตำหนิติเตียนเขา เราก็จะรับ หมายถึงว่ารับ เอ่อ ทำงานเนี่ย ใน ใน ด้วย ด้วยความแบบเต็มใจจริงๆ อย่างที่ อย่างที่ ให้สัตย์วาจาแล้วก็ปฏิญาณ ตนเอาไว้กับทุกๆพระองค์ในอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ก็คือองค์รัชกาลที่สิบในหลวงของเราปัจจุบัน แล้วก็หวังว่าการตกผลึกทั้งหมดของขบวนการนี้ จะนำพาไปสู่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ โลกและจักรวาลเลยทีเดียวก็ว่าได้ มันอาจจะเป็นแค่ ตัวเราอาจจะเป็นแค่กลไกเล็กๆอันนึงเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆที่พอจะมีความรู้ความสามารถในการขับเคลื่อนให้ให้โครงการของพระองค์ท่านนะถึงมันเป็นภาพใหญ่มากๆเนี่ยเดินต่อไปได้แล้วก็ขอใช้ ความรู้ที่มีที่พระองค์ท่านทั้งหลายมาประสิทธิ์ประสาทให้เรา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมามากอะรู้สึกว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงร้องไห้ตายแล้ว มันก็มีร้องไห้บ้างแต่ว่าดีว่ามันไม่ไม่ไม่มีความเจ็บแล้วก็ มันมีความไตร่ตรองเยอะขึ้นเหมือนกับถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกใช้สมองมากขึ้นอืม นั่นแหละประมาณนั้นแต่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆว่า อย่างโออย่างกิฟอย่างจิ๊บอย่างคุณเกลน อย่างใครอะอย่างเอกอมรอย่างที่บ้านอย่างเงี้ยอย่างพี่อำไพอย่างเซฟกาบอย่างรอพอหลายๆคนนะที่เราทำให้เดือดร้อนเราก็จะตามไปแก้ไขในสิ่งต่างๆมาปรางด้วย พี่เล็กเอ่ยแม่บ้านอะไรเงี้ยหลายๆคนเลยอ่ะเราจะตามไปแก้ไขก็คือก็ต้องไปชดใช้เงินเขาอ่ะซะให้หมด ทุกคนเลยอ่ะแล้วก็คนที่เราจะช่วยเหลือเราก็คงจะต้องดูตามความเหมาะสมว่าเราจะช่วยเขาได้ในสถานะไหนเท่าไหร่ ยังไง ส่วนของแชทเล่ก็คงจะ ค่อยว่ากันอีกทีเพราะเราไม่เคยอยากจะมีในตัวเลขอย่างนั้นอยู่แล้วมันเยอะมากแล้วมันก็ ไม่รู้สิ เราก็ต้องคิดเยอะขึ้นนะเนาะ ในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยเราช่วยใครได้เราก็คงช่วย แล้วก็พอเราทำงานได้เราก็จะเอาเงินส่วนนั้นมาคืนเติมเต็มเหมือนขอยืมพระองค์ท่านมาเพื่อมาจัดสรรชีวิตตรงตัวเองให้กลับไป เอ้ยให้ให้เข้าไปร่วมทำงานกับทีมพระองค์ท่านได้มากกว่าตรงนั้นเพราะเดี๋ยวคดีความก็น่าจะประมาณต้นเดือนหน้าแล้ว อืม ส่วนของคุณมิเชลก็ ไม่รู้สิก็คงต้องคิดเยอะหน่อยว่าถ้าเขาถ้าเขาจะกลับมาจริงๆก็คงต้องคิดเยอะนิดนึงเพราะมันมีหลายอย่างเหมือนกัน ที่มันคงจะต้องคุยให้เข้าใจกันก่อนที่มันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อันนั้นคือความคิดส่วนผู้ชายคนอื่นๆก็ไม่คงก็ก็ไม่ได้อยากไปเริ่มสัมพันธ์อะไร มากนักอะถามว่าเหงาไหมมันก็เหงานะแต่เพียงแต่ว่า พอถึงเวลามีงานทำก็คงจะเหงาแค่ช่วงก่อนนอนเฉยๆหรือว่าเวลาเหนื่อยอะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันตอนนี้มันเลือกอยู่แค่สองอย่างจริงๆมันมีทางเลือกสามอย่างคือหนึ่งกลับไปถ้าคุณมิเชลกลับมากลับไปคืนดีกันแล้วก็คุยกันให้เข้าใจกับถ้าไม่สองถ้ามุติเขาไม่ได้มาแน่สองก็คืออยู่เป็นโสดแต่มันก็เหงา เราก็ต้องการความรักอยู่เหมือนเดิมอะเนาะเราก็เป็น มนุษย์อะ อันที่สามคือก็กลับไปเริ่มคุยกับใครสักคน แต่มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ก็เลยรู้ว่าโอเคแหละในวิถีเนี้ยมันจะต้องได้ความรักที่มันสมบูรณ์แล้ว แล้วเราก็เป็นผู้ให้มาโดยตลอดทั้งความรักทั้งทุกๆอย่างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้คนความสะดวกสบายกับผู้คน ก็เข้าใจแหละ แต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนละกันว่า จักรวาลจะเหวี่ยงอะไรมา ถึงตอนนั้นเราก็คงจะรู้สัญญาณจากท่านท่านได้อยู่แล้วแหละว่าใครจะเป็นยังไง แต่โสดอะคงไม่ใช่อะ ระหว่างคุณมิเชลหรือว่าใครใหม่ แต่ว่าเรามีความรู้สึกเราผูกพันกับคุณมิเชล แล้วเรามีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนรักที่น่ารักสำหรับเรา แล้วเราก็ไม่เคยรู้สึกรักใครขนาดนี้ เราก็เลยคาดหวังว่าถ้าเขากลับมาคงจะคุยกันได้ แล้วก็ไม่งอแงกันนะ เพราะเราก็งอแงกันประมาณหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ ก็รักเขาเหมือนเดิม ห่วงเขา ว่าเขาจะอยู่ยังไงอะไรประมาณเนี้ย อาจเก็บเอาไว้แหละ เป็น เรื่องราว วันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงวันแรมห้าค่ำนะจ๊ะ ทุกเดือนต้องไหว้ครูบาอาจารย์ แสงมาอีกละ แล้วก็เลยมาสวดมนต์แล้วก็หลับไปเลยอะ หลับยาวเลย ไม่อยากจะสอนใครแล้วอะ อยากให้เขารู้ด้วยตัวเขาเองแล้วอะ บางทีเราก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ขนาดนั้น อาจจะอยู่เงียบๆ แล้ววันนี้เป็นวันที่ใหม่ก็ไปแล้ว หนูบอกว่าใหม่อยู่ได้แค่วันที่แปด ใหม่ก็ไปแล้วเมื่อวานวันแรก แล้วก็คงไม่ได้กลับมาแล้ว เพราะว่า มีคดีความด้วยอะไรด้วย ก็น่าจะยาวอ่ะ อืม ท่านก็พูดมาตรงเนาะ ก็เขาคงได้อะไรไปเยอะมาอยู่กับเราตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยี่สิบสี่วัน อยู่มา ยี่สิบสี่วัน อืม เอ้ย มากกว่าสิบค่ะ เออ ยี่สิบสี่วัน ก็ขอให้เขา ได้สิ่งดีๆไปเขามาอยู่กับเรา เราก็สอนเขาทุกวันแหละ เราก็หวังว่าเขาจะมีบุญติดตัวไป สิ่งเดียวที่เราช่วยได้คือสิ่งนี้พอหลุดไปแล้วก็ต้องตัวใครตัวมันกันแล้วนะ ให้กันแล้วในสิ่งดีๆก็รับกันไป อือฮึ มันเป็นสิ่งที่เรา รู้ ด้วยตัวเรา แล้วบางอย่างเราก็ต้องเก็บไว้ที่ตัวเรา บางอย่างเราก็ เอาไปแบ่งปันได้ก็ต้องมาดูกัน ไม่ต้องรีบค่อยๆ เพราะว่า เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เดี๋ยวมันจะดูแล้วมันมันจะเวอร์วังไปนิดนึงก็ช้าลงหน่อยนึงก็ได้ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ใจตรองซะก่อน ประมาณนั้นแหละ ง่วงตลอดเลยอะ หาวตลอดเลยอะ โอเคนะอัดไว้แค่นี้แหละบ๊ายบาย